แม่มาจากปทุมนะครับ ดูนี่จะมีอะไรในในทางนี้ โอ้ ปูน ปลาหมึกนะครับ ได้เมนูแล้วเรา ปลาหมึกกันนี้อะไรเอ่ย แพ็คโฟมมาอย่างดีนะครับ นี่คือกุ้ง นี่นะครับ ของฝากจากปทุมนะครับ จัดเมนูกันนะครับ มีปูด้วยนะครับ ปูตัวใหญ่ๆ มาตัวใหญ่ สวัสดีครับ พบกับช่องกินไปด้วยกันกับลูกอีสานเหนือนะครับ วันนี้จะทำเมนูต้อนรับแม่หน่อยนะครับ ทำเมนูน้ำพริกกะปินะครับ ทอดปลาทู แล้วก็ต้มผักนะครับ แล้วก็มี แกงส้มนะครับ เราไปดูกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ได้ต้มผักนะครับ ต้มบวบงูกับต้มนี่นะครับ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
มะเขือพวง
มะเขือพวงนะครับ แล้วก็จะทอดปลาทูนะครับ มะเขือ นี่ต้มมาแล้วนะครับ แล้วก็ทอดแมงกอกกับจิ้งหรีดไข่ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยนะครับ นี่ครับเมนูเรานะครับ ก็จะมีแกงส้มนะครับ มีถั่ว มะละกอ แล้วก็แครอท แล้วก็หัวไชเท้า แล้วก็มีกุ้ง ก็มีปลากระป๋องนะครับ จะทำแกงส้มปลากระป๋องใส่กุ้ง นี่ผักเราก็จะเสร็จแล้ว นี่ครับ ทำแกงส้ม น้ำมันใส่ลงไป ตามด้วยพริกแกงนะครับ พริกแกงส้มนะครับ เอามาผัดให้มันหอมๆก่อน ผัดเครื่องเสร็จแล้วก็น้ำลงนะครับ หอมมากเลย หอมพริกแกงส้มนะครับ นี่ครับ แมงกอกกับจิ้งหรีดไข่แล้วก็ทอดเสร็จแล้วนะครับ เอาไปคลุกกับรสดีนะครับ แซ่บ โอเคครับ น้ำแกงส้มเราก็เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาผักที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปนะครับ ไปตุ๋นให้มันแบบเปื่อยๆหน่อย กัดจะได้นุ่มๆครับ ละลายในปาก น้ำลาย น้ำลาย เต็มปากแล้วมันเนี่ย นี่ครับ แล้วก็รอให้มันเปื่อยๆหน่อยนะครับ นี่ครับ ถึงเมนูน้ำพริกกะปิ นะครับ น้ำตาลนะครับ ใส่ลงไปครึ่งช้อน แล้วผงนัวนะครับ ใส่ลงไปครึ่งช้อน ตำพริกเสร็จแล้วนะครับ แล้วเอากะปิลงไป เป็นกะปิหวานนะครับ แล้วก็ตำ ดูครับ แกงส้มกำลังเดือดโบ๊ะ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 เลย หอมมาก นี่ครับ แล้วก็มาเผาลิ้นฟ้านะครับ บ้านผมเพิ่นฮ้องว่าเมล็ดไม้นะครับ นี่ครับ เมล็ดไม้เราก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปล้างออกนะครับ น้ำพริกกะปิเราเสร็จแล้วนะครับ น่ากินมาก นี่ครับ เมล็ดไม้เราก็สุกแล้วนะครับ บ้านผมเขาเรียกเมล็ดไม้นะครับ แล้วเราก็จะมาลืบกันนะครับ ลืบตัวดำๆมันออกนะครับ นี่ครับ ลืบมาหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ สีสวยงามนะครับ นี่ครับ ลิ้นฟ้าเราก็ลอกเสร็จแล้วครับ หน้าตาสวยมาก เราก็จะไปแช่กับน้ำปลานะครับ กินกับลาบนี่ลำเลยนะครับ น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะครับแกงส้มเรา เริ่มจะเปื่อยแล้วล่ะเราก็จะมาปรุงกันนะครับ ใส่มะขามเปียกลงไปนะครับน้ำมะขามเปียกนะครับ เพื่อจะมีความเปรี้ยวๆหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยเกลือนะครับ แล้วก็ ผงนัวนะครับ แล้วก็น้ำตาล รสดีครับ น้ำปลาหน่อยนึง เพื่อให้มันหอมนะครับ เราจะมาทอดไข่กันนะครับ หลายเมนูครับวันนี้ ตั้งกระทะอยู่ร้อนๆ ทอดไข่เสร็จแล้วก็จะมาทอดปลาทู
รอดูตอนสุก
เดี๋ยวนะครับเอากุ้งลงนะครับ
อืม
ตัวใหญ่ๆนะครับกุ้ง คนเลย
อืม ดูโห
ดู เป็นตาแซ่บบอ ปูลงไปนะครับ ปลาทูสุกแล้วนะครับ ดูดีๆนะมันจะมีเป็นรูปหัวใจนะ เสร็จแล้วนะครับแกงส้มกุ้ง ใส่พวกมะละกอแล้วก็แครอทนะครับ แล้วก็ถั่ว แล้วก็ปลากระป๋องนะ น้ำพริกกะปิ มีปลาทูทอด นี่ครับแมงกอกทอด กับจิ้งหรีดไข่ เน้นผักนะครับ <laughs> ไข่ทอดนะครับ มะลิดไม้ครับแช่น้ำปลา หรือว่าบักลิ้นฟ้านะครับ เราไปกินกันเลยนะครับ กินข้าวกันนะครับวันนี้ แม่ยังไม่มาครับ พักผ่อนอยู่ ให้เจชิมให้แล้วกัน เจชิมให้หน่อย
อร่อยอร่อย
เจยังไม่ชิมเลยนะ
กินแล้ว
<laughs> อร่อยนะ มามาชิมกันนะครับ แกงส้ม แซ่บครับ นี่ครับ บริดไม้นะครับ ขมอำลำ
เพกาเหรอ
พริกกะปิครับ อืม แซ่บ มีผักครับผักเยอะ แซ่บมาก โอเคครับ ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ